กัมมุนา วัตติ โลโก สัตว์โลก ย่อมเป็น ไปตามกรรม บุญนำได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนา ได้พบธรรม องค์พระสัมมา สอนให้รู้ว่า ทำกรรมชั่วดีมีผล ว่าทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วย่อมมี ผลชั่วตามติดตน สอนให้เชื่อกรรม กรรมดีกรรมชั่วช่วยดล ชี้ทางเดินของคน ให้ว่ายวนพ้นกรรม
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่สดับรับฟังรายการธรรมะในวันนี้เป็นรายการธรรมะใช้หนี้กรรม ถามว่าทุกคนใช้หนี้กรรมได้อย่างไรในเมื่อเกิดมาแล้ว จะเป็นอย่างไร พวกเราทั้งสองและทั้งสามรูปกับท่านอาจารย์ชำนาญมีคำตอบ เอาไปคิดมีฤทธิ์ทางปัญญานะถ้าฟังแล้วนั่งนินทาจะเสียทั้งเวลาและความคิดพี่น้อง อาจารย์
ครับ
พบกับญาติโยมท่านผู้ชม
อาตมาพระครูวินัยทรศิลวิปุญญศิริโกและวันนี้ก็มีโอกาสได้มาออกทีวีเช่นเดิมกับพระอาจารย์ปลัดบุญร่วมปุญญมโน ก็รายการของเราอย่างที่เรียนกับท่านผู้ชมไปหลายคราวแล้วว่ารายการของเราเป็นรายการธรรมะ ในเรื่องการใช้หนี้กรรมด้วยธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้มีหัวเรื่องดีๆมาให้กับท่านสาธุชนคือว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี
ครับ
มีคนถามเยอะครับอาจารย์ว่าทำไม อัครสาวกเบื้องซ้ายซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เดชถือเป็นเอกอุทางด้านมีฤทธิ์เนี่ย
ครับ โมคคัลลานะใช่ไหม
คือครับ พระโมคคัลลานะทำไมสุดท้ายจึงต้องถูกทุบจนกระดูกป่น เขาสงสัยกันเยอะฮะเขาถามเอ๊ะทำไมฤทธิ์เยอะทำไมไม่เหาะหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาหาคำตอบให้กับญาติโยมว่าเขาสงสัยเนี่ยมันสงสัยอย่างไรมีที่มาอย่างไร
เราจะไปตามบันทึกท่านผู้ชมเราจะตามกลับไปบันทึกเรื่องกรรมต่างๆ
ครับ ครับ
เราก็ขาดงบประมาณในการสนับสนุนค่าแก๊สค่าไฟค่ารถนะอาจารย์
ครับ
ก็เป็นอันว่าเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันผู้ที่จะมาเล่าในที่นี้เนี่ย
ครับ
ก็มีท่านอาจารย์ชำนาญโสภโนเนี่ยท่าน
ครับ
องค์นี้เนี่ยค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับชาดก
ครับ
เรื่องต่างๆในพระไตรปิฎกเนี่ยถ้าฟังอาจารย์ชำนาญนี่จะ รู้ว่าอ๋อ ในชาดกที่ว่านั้นเนี่ยอย่างโมคคัลลานะเนี่ยมันกรรมเก่าในอดีตนู้นไม่ใช่สมัยที่
ครับ
ในพระพุทธเจ้าองค์นี้ใช่ไหมอาจารย์อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับ
คำตอบทั้งหลายทั้งปวงมันก็ไม่เหมือนกัน บางทีญาติโยมท่านบางท่านก็ไปเห็นกรรมบางคนอยู่ข้างบ้านนะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยนะเพราะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราจะทำอย่างไรผมเมื่อวันก่อนอาจารย์พาโยมไปทำบุญในที่ต่างๆปีใหม่เนี่ยทุกครั้งเลย
ครับ โอ้สาธุครับ ครับ
โยมวปชก็อ้าวเดี๋ยวไปพาไปทำบุญที่หลวงพ่อจรัญอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ต่อมาก็ทำบุญที่วัดมเหยง
ครับ
แล้วก็ไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนำ อาหาร นำปนะนะไปเลี้ยงพระที่อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา
ครับ
ลูกศิษย์ท่านอาจารย์สมภพก็คือท่านอาจารย์จรัญ
ครับ
อาจารย์สรัญเนี่ยมาพาพระธุดงค์400 กว่ารูปมาปฏิบัติ
ครับ
โอ้โหอาจารย์นะผมเห็นนะพระธุดงค์เดินสำรวมนี่โอ้ประทับใจมากเลย
ครับ
พระเหล่านี้เนี่ย ได้แผ่บุญแผ่กุศลเพื่อให้ลด กรรม
ครับ
คนบางคนไม่ค่อยเชื่อพ่อเชื่อแม่บางคนก็ ไม่มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่เลยอาจารย์ไม่รู้เกิดเป็นคนมาได้ยังไง
ครับ
ไปเห็นพระเดินธุดงค์แล้วก็ ไปล้างเท้าพระ
โอ้สาธุ
อย่างนี้ก็มีนะ
ครับ
แล้วก็มันมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่อาจารย์พอไปเห็นแล้วเนี่ย
อืม
น้อมใจไปสู่การที่พระเดินธุดงค์เนี่ย
ครับ
เณร10 ขวบก็มีนะผมไปเจอเณร10
ครับ
ขวบถามว่าเณร เดินธุดงค์นี่ได้อะไรบ้างลูก
อืม
เณรบอกว่าได้ความอดทนครับ
โอ้เยี่ยมครับ
แสดงว่าครูบาอาจารย์นี่ปลูกฝังมาดี
ครับ
แบกกรดแบก <laughs> เสื่อพับอาจารย์
ครับครับ
ตัวน้อยๆนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมนี่ก็คือ เราอยากจะให้โยมท่านผู้ชมเนี่ยเห็นว่ากลุ่มพระนักบวชเนี่ย สร้างกรรมสงบ
ครับ
กรรมดี
ครับ
กรรมดีประชาชีไปกราบไปไหว้อันนี้ผมว่าคุ้มค่านะอาจารย์
ครับ ครับ
มีไหมแถววัดบางจันน้อย
ก็มีนะครับอย่างว่าทางวัดที่ผมไปอยู่เนี่ยมันเป็นวัดร้างครับอาจารย์
อ๋อวัดร้าง
ผมก็คิดว่า
แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยท่านไปอยู่แล้วยังร้างอยู่ไหม
ไม่ร้างแล้วครับมีไปสองรูปแล้วก็ บวชอีกหนึ่งรูปแล้วว่าวันเสาร์นี้จะบวชอีกหนึ่งรูป ก็จะเป็นมีพระหมดสี่รูปแล้วเดี๋ยวคงมีตามมาเรื่อยๆครับ คือบอกอย่างที่บอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ต้องทดแทนพระคุณให้แก่แผ่นดินด้วยการทำความดี ประเทศไทยประชากรเยอะแต่ว่าจำนวนพระลดลงเพราะฉะนั้นชายไทยใดที่ยังว่างอยู่กรุณาเข้ามาบวชเพื่อทดแทนคุณ
อ๋อ
ทดแทนคุณด้วยการบวช โดยเฉพาะผู้ชายทดแทนคุณพ่อแม่ครับแล้วก็ทดแทนคุณแผ่นดิน
ทดแทนคุณใคร เอาอาจารย์พูดอย่างนี้มันผมค้านอาจารย์นะ
ครับ อ้าวทำไมล่ะครับ
สมัยนี้นี่เขาบวชให้บริษัทไม่เหรอ
อ๋อ ก็
พุทธบริษัทเขาไม่คำนึงถึงอ่ะเขาคำนึงถึงว่า โอ้ยฉันลาบริษัทได้7 วันนะ
ครับ
พ่อแม่ไม่สำคัญเลยยกพ่อแม่ไปเลยเพราะว่าบริษัทให้บวชได้7
ครับ
วัน บวชแล้วต้องกำหนดสึกเพราะว่าต้องไปรายงานตัวเท่าเข้าบริษัท
ครับ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยมันตกลงแม่มีผู้มีพระคุณหรือบริษัทผู้มีพระคุณ
ก็คือจริงๆเขาก็ตั้งใจจะบวชให้บิดามารดาหรอกเพียงแต่ว่าเขาต้องขออนุญาตบริษัทเพราะว่าเขายังทำงานอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะฝากนะพระอาจารย์นะว่าข้าราชการองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขาลาบวชไม่ได้นะครับอาจารย์
ทำไม
อบต.ถ้าลาบวชปั๊บคือต้องลาออกเลยนะฮะ เขาไม่มีนโยบายให้อบต.ลาบวชนะครับ
เอาแล้วใครไปสร้างอย่างนั้น
ก็นั่นน่ะสิผมเคยไปชวนอบต.มาบวชเขาบอกมันมีข้อกฎหมายอยู่ คุณต้องลาออกไป นี่เป็นอะไรที่ขัดกับสมัยพระนารายณ์นะฮะ สมัยพระนารายณ์นี่ ศาสนาคริสต์มาเผยแผ่ในแผ่นดินพระนารายณ์
ครับครับครับ
พระนารายณ์ก็เลยใช้วิธีเลี่ยงว่า ถ้าเป็นความประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าจะมาเข้าฝันเราเอง
อืม
<laughs> จากนั้นพระนารายณ์ก็เลยกำหนด กฎเกณฑ์ว่าชายไทยต้องบวชก่อน1 พรรษาจึงจะรับราชการได้นี่พิธีเผยแผ่คำสอนรักษาคำสอนแต่สมัยนี้ ข้าราชการส่วนท้องถิ่น จะบวชต้องลาออกแล้วโอ้โหน่าเศร้าใจยิ่งนะ
เขา ไป อดอาหารตั้งเป็น เดือนรอมฎอนอะไรเนี่ยเขาก็ไปที่ซาอุดีอาระเบียไม่เห็นเขาลาเลย
อ๋อ ก็นั่นแหละเนี่ยมัน
เขาไปหึ่มกันอยู่
ความ <laughs>
มาจำกัดเขตเฉพาะพุทธศาสนาหรืออย่างไรอาจารย์
ก็แปลกดีนะครับเนี่ยสังคมไทยนี่ก็แปลกนะฮะ นี่ถึงบอกว่า ประเทศเมืองไทยของเราเนี่ยนะ มีอัตราการทำแท้งเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ
โอ
เป็นอันดับสองของโลกนะครับ
้
แล้วผู้หญิงที่ทำแท้งอายุน้อยเลยครับ น่าตกใจมากนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นดัชนีชี้บ่งที่ แล้วงบประมาณที่ให้แผ่นดิน
เขาไปทำแท้ง
ครับ
แล้วให้ใครแท้ง
อ้าว <laughs> ก็มันเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของ ชายกับหญิงแหละครับที่เขาเรียกชิงสุกก่อนหาม ชิงสุกก่อนหามงบประมาณที่ให้พระอย่างเราเนี่ยเพื่อมาเผยแผ่นะน้อยมาก แต่ไม่มีเลยด้วย
ไม่มี
แต่เวลาปัญหามีสังคมกลับมาบอกว่าพระไม่ทำหน้าที่ก็ตอนที่คุณสนับสนุนงบประมาณต้อง ให้งบเต็มที่หน่อย อย่าไปเสียในเรื่องที่ไม่ควรเสีย
ที่เราทำทุกวันนี้ท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่าแก๊สยังไม่มีเลยเราก็สู้กันเองนี่แหละพูดง่ายๆนะ
ครับ ครับ
อาจารย์เมื่อกี้ผมถามว่าใครแท้งใครไปทำแท้ง
ก็ผู้หญิงอะดิ
ใครไปแท้ง
<laughs> ใครไปแท้ง อาจารย์เล่น
ไปทำก็ต้องมีคนไป
เอาหมอดิ
มาแท้ง อ๋อ
หมอเถื่อนทำแท้งให้ดิ
ทำแท้ง
ครับทำแท้ง
เขาทำยังไง
เอ้า เคยได้เห็นคลิปวิดีโอครับเขา เขารับทำเนี่ยนะเอาอย่างผมเล่าเรื่องจริงเลยก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานมีพี่คนหนึ่งเขาเป็นแม่บ้านในคลินิกหมอมีชัยฮะ อันนี้เรื่องนี้ประมาณสัก20 กว่าปีได้แล้วนะฮะณตอนนั้นนะฮะ เขาบอกว่าเขาทำแท้งทุกวันหนึ่งเฉลี่ยนะฮะ120นะ120ศพนะครับ
ทำแท้งเนี่ยนะ
ครับทำแท้งอันนี้เรื่องประมาณ25 ปีแล้วนะครับประมาณเกิดปีที่คำถามในประมาณปี35เฉลี่ยแล้ววันละ120ศพ อายุที่เด็กทำแท้งต้องไม่เกิน3 เดือนอายุครรภ์นะฮะต้องไม่เกินถ้าเกินปั๊บเขาไม่รับเพราะเราไปทำข้างนอกเอง ไม่เกิน5 เดือนเพราะมันอันตราย ทำ3 เดือน ถ้าทำ3,000เขาทุกวันพระผู้หญิงคนนี้ เป็นแม่บ้านของ รุ่นพี่
หมอทำแท้งบาปไหม
บาปสิครับ
โอ้
แต่เขาจะใช้ข้ออ้างว่าถูกข่มขืน
อ๋อ
โอเคบางกรณีถูกข่มขืนจริงครับ แต่บางกรณีไม่ใช่ก็คือ ใจเร็วใจไว ชิงสุกก่อนทำกันแล้วก็ไปทำแท้งครับอ้างไปฮะ
ก็อ้างไปนะ แม่อาจารย์นะพูดอย่างนี้เนี่ย
โอ้เวลาหมดแล้ว
ผมนึกถึง
ครับ
กรรมของโมคคัลลานะอาจารย์
ครับ
ที่ว่า กรรมในเรื่องของในอดีตชาติที่ว่า
ครับ
ไม่ดูแลแม่
อ๋อ
ไม่ดูแลแม่ไม่กตัญญูต่อแม่ปล่อยให้เมียเนี่ย
คือจริงๆท่านก็กตัญญูนะเพียงแต่ว่า น้ำ หินน้ำหยดลงหินทุกวันก็หล่อนนะ
อ๋อกรอหูทุกวันทุกวัน
ไปเชื่อภรรยา ทุกวันนะ
เอาละเรื่องอย่างนี้ต้องไปฟังท่านอาจารย์ชำนาญโสภโณเดี๋ยวไปฟังท่านอาจารย์ชำนาญจะรู้เรื่องเจริญพร
ครับ
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz พร้อมด้วยบริษัทพระพินายทั้งออกแบบสร้างอาคารทั้งศาลาโบสถ์ดีดบ้านวัดนึกถึงบริษัทพระพินายปรึกษาสอบถาม 0818565242
ขอเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสุขความสดชื่นแจ่มใสความ สงบความเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจขอจงบังเกิดมีกับเหล่าญาติโยมสาธุชน วันนี้รายการใช้หนี้กรรมมาพบปะกับญาติโยมสาธุชนนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร มาให้เราได้สดับรับฟัง วันนี้จะพูดเรื่องของพระอรหันต์อดอยาก ในโลสกสูตร มีหมู่บ้านชาวประมงที่โกศล เป็นชาวประมงกลุ่มใหญ่ พอหญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์เท่านั้นแหละ ปรากฏว่าปลานี่หาไม่ได้ เท่านั้นยังไม่พอ หมู่บ้านยังถูกไฟไหม้ถึง7 ครั้ง เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ไม่นานนัก ทางราชการ ก็มากล่าวหา ว่า เป็นกลุ่มโจรอีก7 ครั้ง เดือดร้อนกันไปทั่วเลย ปลาก็หาไม่ได้บ้านก็ถูกไฟไหม้ถูกทางการใส่ร้ายอีก น่าจะมีคนกาลกินีในที่นี้ นี่เพียงแค่เด็ก คนที่มีกรรมมาเกิดในท้อง ก็จับไม้สั้นไม้ยาวกันจับไม้กาลกินี กี่ทีกี่ทีก็ตกกับหญิงคนนี้ เขาจึงไล่หนี นะก่อนจะไล่หนีนายบ้านเขามีความยุติธรรมกันลองดู ว่า ให้หญิงคนนี้ ไปหาปลาลงเรือลำไหนก็ไม่ได้ไปกลุ่มไหนอดทั้งหมดเลย ก็จึงเอาหนีก็หนีด้วยความจำใจ สองสามีภรรยาก็หนีไปอยู่นู้นกาสี ไปอยู่ด้วยความอดอยากยากจน ลูกเกิดมาปรากฏว่า หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ ยังกับยักษ์ซดน้ำร้อนเหมือนยังกี่ปีศาจคุกฝุ่น โตขึ้นมาหน่อยก็เลยพอขอทานได้ว่าลูกเอ้ยตั้งแต่ลูกมาอยู่ในท้องทำให้พ่อแม่ลำบาก ขอทานเป็นก็เลยให้กะลานี่คือสมบัติที่พ่อแม่ให้กะลาใบเดียวไปหาขอทานเถอะ ทิ้งเลย ก็ไปขอทานตามที่ต่างๆได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างตัวดำหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ผอมวันหนึ่งพระสารีบุตร ออกบิณฑบาต ไปเห็นเด็กคนนี้ไปเก็บ เศษอาหารกิน คือเขาล้างชามแล้วเขาก็สาดทิ้งไปเก็บทีละเม็ดทีละเม็ด ไอ้ที่ที่เขามีอาหารเยอะๆก็ไม่ไปเจอด้วยบุพกรรมด้วยบาป พระสารีบุตรจึงว่าเอ้ยหนูมาบวชกับหลวงพ่อไหม จะได้ไม่อดไม่อยากอย่างนี้จะไม่ลำบาก ก็เลยเอามาอยู่ด้วยมาบวชเณรให้ ก็ประพฤติปฏิบัติตั้งใจออกบิณฑบาตที่ไหนก็ไม่ได้อาหารเลย แต่ว่าแกก็ มีข้อวัดการปฏิบัติเข้าใจหลักธรรมคำสั่งสอนอย่างดี วันหนึ่งท่านเศรษฐี ทำบุญวันเกิดใส่บาตร3 วัน นิมนต์มาพระมาที่บ้านมารับบาตร สามเณรน้อยก็ไปยืนต่อหลังท้ายสุด ใส่บาตรไปใส่บาตรไป พอมาถึงองค์สุดท้ายอาหารหมด ท่านเศรษฐีบอกว่าลูกเณรพรุ่งนี้มาใหม่นะพอดีอาหารหมด เณรก็ไปเดินบิณฑบาตอื่นพอได้ฉัน ไม่ได้อิ่มละ ว่ารุ่งขึ้นก็ตื่นมาแต่เช้าเลยก่อนใคร เมื่อวานเราไปอยู่สุดท้ายไม่ได้อะไรวันนี้ยืนข้างหน้าเลยรูปแรกเลย ท่านเศรษฐีก็ออกมาได้เวลาจะทำบุญ ก็ปรึกษากับภรรยา บอกว่าเมื่อวานเราใส่ข้างหน้าไปองค์สุดท้ายไม่ได้ อย่างนั้นเราไปใส่ข้างหลังมาเถอะ ก็ไปใส่ข้างหลังมาใส่มาใส่มามาเจอองค์หน้าองค์สุดท้าย ไม่ได้ หมด เอ้าเป็นลูกเณรองค์เมื่อวานนี้ที่ไม่ได้แล้วลูกเณรขอโทษ อาหารหมดพรุ่งนี้มาใหม่นะ เณรก็ก้มหน้าออกบิณฑบาต ได้อาหารเพียงเล็กน้อยพอได้ฉันประทังชีวิตไป รุ่งเช้าก็ตื่นมาแต่เช้าเลย วันแรกไปยืนหลังไม่ได้วันสองยืนหน้าไม่ได้วันนี้มายืนตรงกลางนี่แหละวะ ใส่มาข้างหน้าก็ต้องได้ใส่มาข้างหลังก็ต้องเจอ ก็ยืนอยู่ตรงกลาง เศรษฐีได้เวลาก็ออกมากับภรรยาพร้อมด้วยคนใช้ วันแรกเราใส่ไปข้างหน้าองค์หลังไม่ได้วันหลังเราวันสองเราใส่ข้างหลังมาหน้าองค์แรกไม่ได้เอานี้แบ่งครึ่งกัน ภรรยาใส่ข้างหน้าไปสามีใส่ข้างหลังมา ใส่ไปใส่ไปใส่ไปสามีใส่จากข้างหลังมาภรรยาใส่ข้างหน้าไป ไปถึงตรงกลางเจอกันหมดพอดี ไปเจอเณรรูปเดิมนะ โอ้ยลูกเณรหมดแล้ว จึงเรียกถามว่าคนใช้ว่ามีอาหารเหลือบ้างไหม เพราะวันนี้วันสุดท้ายในการทำบุญเนี่ย ลูกเณรองค์เดิมเนี่ยไม่ได้คนใช้บอกยังพอมีอยู่ ไปเอามาไปเอามา รีบๆหน่อยลูก คนใช้ก็รีบไปเอาอาหารในครัว หิ้วมาปรากฏว่าคนใช้สะดุด กระดานล้ม หม้ออาหารละคว่ำเลย เณรละอดแล้วลูกเณรขอโทษเถอะ คงไม่มีอาหารใส่แล้วหมดแล้ว เณรก็ก้มหน้าคอตก ไปบิณฑบาตพอได้ฉัน พระสารีบุตรก็อนุเคราะห์สอนจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นน่ะ บวชภิกษุให้ จนถึงวันหนึ่ง พระสารีบุตรว่าโอ้ลูกศิษย์ของเรา อดอยากเหลือเกินวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขาแล้วเขาจะนิพพานวันนี้ จึงพาไปบิณฑบาตบิณฑบาตไปทางไหนก็ไม่มีใครใส่บาตร ทั้งที่พระสารีบุตรไปทางไหนเนี่ย คนจะรู้จักว่าระดับเสนาบดีธรรมของพระพุทธเจ้าไปไหนคนใส่บาตรเยอะแยะ แต่วันนี้ไม่ได้เลยเพราะเอาลูกศิษย์ไปด้วย ความซวยเลยปรากฏนะ ก็เลยบอกลูกศิษย์กลับไป บิณฑบาตคนละทางไป แป๊บเดียวสารีบุตรเต็มบาตรแล้วกลับ ลูกศิษย์ก็กลับไปไม่มีอะไรไปนั่งฉันในโรงครัวพระสารีบุตรก็หันมองลูกศิษย์ เอ้าทำไมอิ่มเร็วจังเมื่อพระสารีบุตรฉันเสร็จก็เดินมาถามว่าเอ้าทำไมท่านอิ่มเร็วจัง ผมบิณฑบาตไม่ได้ครับอาหารนิดเดียว พระสารีบุตรบอกเธอคอยอยู่นี่นะ พระสารีบุตรออกบิณฑบาตรอบสองนะไปสาย ปรากฏว่า ท่านเศรษฐีเห็นว่าเอ๊ะทำไมพระสารีบุตรออกมาบิณฑบาตสายมันเป็นความไม่งดงามเลย จึงให้ลูกน้องไปนิมนต์ บอกว่าทำไมพระคุณเจ้าออกมาบิณฑบาตสายจัง อ๋ออาตมาเนี่ยอิ่มแล้วแต่ว่าอยากบิณฑบาตให้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ไม่ได้ฉันอาหารเลยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา เศรษฐีใส่อาหารเต็มบาตรเลยสารีบุตรรีบกลับ ไปที่โรงอาหารที่ลูกศิษย์นั่งรอ ไปถึงลูกศิษย์ก็มารับบาตรบอกว่า สารีบุตรว่าอย่ารับเธออย่ารับไป ด้วยบุพกรรมของเธอถ้าเธอรับไปมันจะกลายเป็นอาหารบูดอาหารเน่าเป็นของไม่ดีกลายเป็นดินเป็นทรายไป พระสารีบุตรถือให้นะ ท่านก็ฉัน ท่านก็ปลื้มใจโอ้นึกถึงครูบาอาจารย์อนุเคราะห์เรา เอาเรามาบวชตั้งแต่เป็นเด็กบอกสอนบวชพระบวชเณรให้ แม้แต่อาหารก็อนุเคราะห์ให้เรา ฉันไปปราบปลื้มใจและลึกนึกถึงคุณของอาจารย์ ปรากฏว่า ฉันอิ่ม ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้ฉันอิ่มครั้งเดียวนี่แหละ ปรากฏว่าบุพกรรมมาถึงตรงนั้นอาหารไม่ย่อย ทำให้ท่านมรณภาพนะ ภิกษุทั้งหลายก็โอ้อัศจรรย์เหลือเกิน ระดับลูกศิษย์พระเสนาบดีอดอยากยากจนได้ฉันวันเดียวอิ่มวันเดียวมรณภาพเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าเดินมาถามภิกษุเธอคุยอะไรกันหรือ พูดถึงลูกศิษย์ของพระสารีบุตร เป็นถึงขนาดนี้เป็นลูกศิษย์ของพระเถระแต่อดอยากเหลือเกิน พระเจ้าบอกว่าเป็นกรรมของเขา ภิกษุทั้งหลายก็อยากจะฟังพระเจ้าจึงเล่าให้ฟัง ว่าสมัยพระเจ้าชื่อว่า วิปัสสี ภิกษุรูปนี้ บวชแล้วได้เป็นเจ้าอาวาส บวชแล้วเป็นเจ้าอาวาสปรากฏว่ามีอาคันตุกะมาขอพักด้วย มาขอพักด้วยก็เลยพาบิณฑบาต ก็มีเศรษฐีท่านหนึ่งที่ใส่บาตรเป็นประจำ ใส่บาตรให้เจ้าอาวาสด้วยให้พระอาคันตุกะด้วย แล้วท่านเศรษฐีก็บอกพวกนี้นิมนต์อีกนะเจ้าคะ เจ้าอาวาสไม่พอใจ คิดว่าพระอาคันตุกะนี้ได้ฉันดีอยู่ดีจะไม่หนีไป เศรษฐีนี่ก็ช่างเหลือเกินใส่บาตรเราทุกวันวันนี้ทำไมนิมนต์คนอื่นด้วย พรุ่งนี้ เราจะไม่ให้เขามา เจ้าอาวาสคิดอย่างนั้นในใจ พอรุ่งเช้าตื่นแต่เช้าเลย ใช้สันมือเคาะระฆัง ปกติจะต้องไม้ตีเอาค้อนตี แต่วันนี้ใช้สันมือเคาะระฆังแล้วก็เอาไปบิณฑบาต ก็ไปบ้านเศรษฐีที่เดิมเลย เศรษฐีก็เลยถามว่าท่านเจ้าอาวาสแล้วพระรูปเมื่อวานนี้ล่ะ ไปไหนไม่มาด้วย เจ้าอาวาสบอกว่าไม่รู้พระขี้เกียจอาตมาเคาะระฆังแล้วไม่เห็นท่านออกมาก็เลยมารูปเดียว เศรษฐีก็เลยบอกว่าโอ้ท่านอาจจะไม่สบายฝากอาหารไปให้ท่านด้วย เผื่อท่านอาพาธ เจ้าอาวาสก็รับมา เจ้าอาวาสบอกว่าไม่เอาไปให้หรอกเราได้กินดีอยู่ดีเดี๋ยวจะไม่หนีจะมาแย่งราบสการะเรา จะกินเองก็ไม่หมดก็เลยโยน เดินกลับไปเห็นกองไฟไหม้อยู่ก็เลยโยนเข้ากองไฟไม่ให้ กลับไปวัดก็ไปเคาะประตูปรากฏว่าพระรูปนั้นไปแล้วหนีไปแล้ว เจ้าอาวาสนึกในใจโอ้พระองค์นี้มีคุณวิเศษหรือเปล่า รู้ว่าเราทำอย่างนี้หรือเปล่า นึกเสียใจจะไปขอเข้ามาก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปทางไหน พระรูปนั้นไม่ธรรมดาอาคันตุกะเป็นพระอริยะ เจ้าวาดตายจากนั้นไปตกนรกเป็นแสนปี เกิดมาเป็นคน อดอยากยากจนไปเกิดเป็นสุนัข500ชาติอิ่มครั้งเดียว ได้กิน อ้วกของขี้เมา นะ เกิดเป็นยักษ์500ชาติได้อิ่มครั้งเดียวได้กินลกแล้วก็ตาย แม้แต่เกิดมาเป็นคนในชาตินี้นะ เพียงแค่มาอยู่ในท้อง ของมารดาก็ถูกไฟไหม้7 ครั้งชาวประมงหาปลาไม่ได้ ถูกใส่ร้าย7 ครั้ง มาบวชเป็นพระเป็นพระอรหันต์ก็ยังอดอยากได้ฉันอิ่มมื้อสุดท้ายก่อนนิพพาน นั่นคือบุพกรรม ทำลาย ผลประโยชน์ของผู้อื่นทำลายทรัพย์ของผู้อื่น ขัดขวางผู้อื่นเป็นบาปกรรมโดยเฉพาะพระอริยสงฆ์ เพราะนั้นบาปกรรมไม่พึงกระทำ นะบาปเล็กน้อยไม่พึงกระทำ เมื่อส่งผลแล้วเกิดความทุกข์ยากลำบาก เพราะนั้นญาติโยมสาธุชน กรรมแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่พึงกระทำ ถ้าบาปนั้นยังจะส่งผลให้กับเราอีกขอเจริญพร
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz พร้อมด้วยบริษัทพระพินายทั้งออกแบบสร้างอาคารทั้งศาลาโบสถ์ดีดบ้านวัดนึกถึงบริษัทพระพินายปรึกษาสอบถาม 0818565242
เอาละท่านผู้ชมนั่นคือทัศนะ ของท่านอาจารย์ชำนาญโสภโนพระปลัดชำนาญโสภโนเป็นเจ้าหน้าที่ มหามกุฏราชวิทยาลัยท่านก็ไปที่นั่นที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือ บรรยายให้กับนักเรียนนักศึกษา ให้ได้รับประโยชน์จากเรื่องต่างๆของชาดกนะอาจารย์นะ
ครับ
ชาดกอย่างเราไม่มีละครประกอบนะอาจารย์ต้องขออภัยด้วยพวกเรางบประมาณผลิตถึงขนาดนั้นนะไม่มี
ครับ <laughs> ครับ
แค่เรามาทำรายการ ค่าแก๊สท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
ค่าแก๊ส500 บาทต่อครั้ง
ครับ
นี่อาจารย์เดินทางมาจาก
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนี่ก็ใช้แก๊สแพงแต่เราก็ตั้งใจเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องท่านผู้ชมด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้รู้เรื่องของชาดกต่างๆนี่ก็คือรายการใช้นิกรรมอาจารย์ครับก่อนจะจบ
ครับ
เหมือนเมื่อกี้นี่เรื่องพระโมคคัลลานะมันมีตัวอย่างเยอะนะอาจารย์นะเรื่องคนอกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เนี่ย
ก็เมื่อเร็วๆนี้เมื่อข่าวไม่กี่วันนี้ไงครับที่ว่ามีข่าวว่าผู้ชายเอาปืนยิงแม่ใช่ไหมฮะเนี่ยหน้าหนังสือพิมพ์นี่แหละนี่เป็นโอ้โหถ้าแม่เสียชีวิตนี่รู้สึกจะเป็นมาตุฆาตเลยนะ ไม่รู้ตายหรือเปล่าผมไม่ได้ตามข่าวละเอียด น่าเห็นใจฮะ
ครับ
คือพระโมคคัลลานะเดิมเนี่ยเป็นในอดีตชาตินะฮะเป็นคนที่รักมารดาแหละ
รักแม่
รักแม่รักพ่อนี่แหละแต่ว่าเผอิญไปได้ภรรยาและภรรยาเกิดความริษยา ก็เลยหลอกทำทีว่าแม่เนี่ยกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยพระโมคคัลลานะก็เลยถูกกล่อมทุกวันทุกวันในสมัยนั้นนะถูกกล่อมทุกวันก็เลย
ครับ
พาพ่อแม่เข้าไปเดินทางแล้วก็พักที่เกวียนไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ทำเป็น <laughs> ตีเนียนว่าเดี๋ยวมา
เนี่ยพวก
ปลอมตัวไปแล้วก็แป๊บหนึ่งก็ออกมาว่าทำตัวว่าเป็นโจรมาแล้วก็มาทุบพ่อทุบแม่
โจเรหิโจเรปิ
<laughs> ครับ แม่ก็บอกลูกหนีไปลูกหนีไปโอ้คิดได้พอแม่พักหนีปั๊บพระโมคคัลลานะคิดได้
อันนั้นอดีตชาติ
อดีตชาตินะไม่ใช่ชาติที่ผ่านมาไม่ใช่นะโอ้โหแม่เรารักเราอย่างนี้นี่มันไม่ใช่แล้วก็เลยปรับหนีไปแล้วกลับมาใหม่โอ้แม่พ่อไม่เป็นไร กรรมหนักไปแล้วทำไปแล้ว
อาจารย์เชื่อไหมเราคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
ยังมีญาติโยม มาทำดี
โอ้สาธุ
มาปฏิบัติธรรมมา
นี่ครับ แสดงว่าอันนี้พวกมนุษย์เทวามนุษย์ที่เป็นมนุษย์เทโวคือ
มนุษย์เทโว มนุษย์เกิดมาแล้วทำดี
มนุษย์ คือ อะไรสว่างมาสว่างไปเนี่ยแน่นอนพวกนี้
อ๋อโชติโชติปรายโน
ครับเรามาสว่างไป
สว่างมาแล้วก็สว่างกลับไป
ตรงนี้ครับถือว่า
อันนี้เขาทำกรรมดีนะ
ทำกรรมดีฮะนี่ถูกต้องแล้ว
พวกนี้เกิดมาแสดงว่ามีบุญนะอาจารย์
มีบุญเก่ามาแล้วก็เลย
ไม่ใช่บุญร่วมอย่างเดียวนะ
<laughs>
ท่านผู้ชมเอาละอาจารย์นะผมก็มีเรื่องเยอะเหมือนกันนะอย่างคราวก่อนนู้นอ่ะ
ครับ
เราฟังเด็กกตัญญูอาจารย์
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเด็กป.3 อาจารย์
ครับ
ตื่นเช้ามาแกไปหาเก็บขวด
ครับ
เก็บขวดเก็บขวดขาย
ครับ
แม่แกอัมพฤกษ์
อ๋อครับ
คุณยายอัมพาตหนักกว่าแม่แต่เด็กคนนี้
ครับ
ป้อนข้าวแม่ป้อนข้าวยายเสร็จรีบไปเรียนหนังสือ
ครับ
เสร็จแล้วกลับมาทีนี้พอเผอิญในช่วงที่ ผักชีฝรั่งมันแพง
ครับ
เด็กก็เริ่มเอากระถางมาปลูก หลังจากกลับจากโรงเรียนไม่รู้จะทำไงก็ตักน้ำโอ้มันงาม
อืม ครับ
คนมาซื้อ
โอ้ครับ
พอมาซื้อไปซื้อมาแกบอกเฮ้ยมันได้เงินง่ายๆ
ครับ
แกก็ปลูกกันใหญ่เลยปลูกไปปลูกมาปลูกไปมา
ครับ
ตอนนี้เด็กเป็นเท่าแก่แล้วครับ
โอ้สาธุ
ป .6 ตอนนี้นะเป็นป .6 นะ
ครับ โอ้เหมือนในชาดก
ไม่น่าเชื่อครับปรากฏว่า พอเลิกเรียนมาปั๊บแกก็ไปตักไอ้น้ำ
ครับ
ในถังสุขา
ครับ
มารถมันงามมาก
ครับ
ตอนนี้แกมีคนงานเป็นคุณป้า4 คนอาจารย์
<laughs> ครับ
ให้ดูแลให้เก็บไอ้เนี่ยเอามามัดเอาไป้ขาย
โอ ครับครับ
แล้วเธอก็โอ้โหตอนนี้มีเงินหลายล้านคนเห็นการทำดีของเด็กคนนี้นะครับ
ครับ โอ้ครับอะไรซึ้งในความดีของเด็ก
ซึ่งในความดีของเด็กกลายเป็นว่าเด็ก
ครับ
ชนะกิเลส
โอ้ครับ
ความขี้เกียจดื้อซนผมเคยบอกท่านผู้ชมให้คิดมีทิศทางปัญญาว่าขี้เกียจดื้อซนเป็นแมลงวันขยันบอกง่ายเป็นแมลงผึ้งเหมือนเด็กคนนี้
โอ้ครับ
อะไรที่เป็นเรื่องดีจุ๊บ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 
ครับ
มาเป็นประโยชน์
ครับ
นี่ก็ฝากญาติโยมท่านผู้ชมใหม่อาจารย์นะคุยไปคุยมา
เวลาหมด
เวลา พบกันใหม่คราวหน้าถ้ามีโอกาสยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองนะ
<laughs> ครับ
ถ้าตายแล้วก็จบกันนะญาติโยมก็ไปดูรายการอื่นเอาละ ก่อนที่เราจะมีโอกาสคราวหน้าอาตมาก็พูดเหมือนเดิมอ่ะ ชั่วดีอยู่ที่อะไรอยู่ที่การกระทำใช่ไหมล่ะ
ครับ
กรรมชั่วกรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่การกระทำเพราะนั้น
ครับ
เราทำเอาเองก็แล้วกันไม่ต้องให้ใครทำ
ครับ
ทำวันนี้ทำดีที่สุด
ครับ
พูดดีทำดีคิดดีประชาชีเป็นสุขขอลาไปก่อนขอเจริญพร